สวัสดีจ้า ก่อนสิกลับบ้าน ยายเตี่ยวสิพามาเบิ่งอันดอกไม้อีก ก่อนสิเมือบ้านสะออนหลาย สะออนดอกกุหลาบหลายแม่จ้า พุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกกุหลาบ เบิ่งเด้อจ้า ดอกกุหลาบกำลังบาน มีแต่ดอกใหญ่ๆ พามาชมดอกกุหลาบจ้า งามหลาย ทางเข้าบ้านคือเก่าล่ะจ้ะนี่ มาเบิ่งดอกไม้ทางเข้าบ้านคือเก่าล่ะ พาไปเบิ่งนี่ก่อนสิเมือบ้าน แล้วก็สิไปเบิ่งพ่อใหญ่ ก่อนสิเมือบ้านก็มาถ่ายให้เบิ่งคือเก่าว่าหน่วยบักกูด มันก็หน่วยใหญ่แล้วแม่จ้ะนี่ ลูกมะกรูดกำลังจะมีดอกอีกจ้า ดอกไม้ เบิ่งสวนผักที่ยายเตี่ยวตัดไปกิน นี่จ้า สวนผักยายเตี่ยวตัดไปกินแน่ละ นี่จ้า ผักกาดก็สิขึ้นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ยายเตี่ยวตัดไปกิน ก็สิจ่งไว้แน่ นี่แน่ อันนี้ก็คืออันต้นตะไคร้แม่จ้า มาปลูกไว้ นี่ ส่ำนี่ล่ะจ้ะนี่ ที่ยายเตี่ยวตัดไปกินมันก็สิได้ส่ำนี่ล่ะ แล้วก็สิมี นี่จ้ะ กำลังเพาะไว้อีกก็มี สวนผักน้อยๆ ของยายเตี่ยว นี่ก็ที่เอาใส่กระถางไว้แม่จ้ะ นี่ยายเตี่ยวย้อนตัดออก ตัดไปกิน บ่ซั้นมันก็สิขึ้นเต็ม แหย่กันแม่จ้ะ มันแหย่กันแม่ เลยตัดไปกิน นี่ล่ะ เอาหญ้าเอาหยังให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่มาเบิ่งดอกไม้อันนี้ ดอกอันนี้งามคัก ยายเตี่ยวบ่ได้เอาน้ำหด บ่ได้ตัดอันนี้แม่ดอกจ้ะ งามบ่จ้ะ งามบ่ งามคักเลยนี่ อาทิตย์หน้าก่อนจั่งสิมาเอาหญ้าตัดให้ อาทิตย์นี้บ่ทันแล้ว ทันได้ตัดหญ้าให้จ้ะ แต่ดอกงามๆ อยู่ หอยมันขึ้นไปอยู่เทิงต้นไอ้พลูหม่อน หลายหลาย อันนี้ก็กำลังจูมดอก นี่ กำลังจูมดอก ดอกไม้ สิพาย่างไอ้รอบบ้านนี่ละก็สิไปเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นนั่นเฮ็ดหยังกับลูกชาย ลูกชายหล่าพ่อใหญ่ <laughs> ซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดได้ล่ะเนาะจ้ะรถก็ได้ บักแอปเปิลน้อยนี่ ยายเตียวเอาไปดอง เอาไปดองมันเป็นแล้วสิให้เบิ่งอยู่ไปดองหมากแอปเปิลน้อยกินดกดกแอปเปิล ปีนี้คือมาดกคักดกแหน่แท้บ่จ้ะพุ่น แอปเปิลดก ผักกูดยายเตียวผักกูดก็ได้ ก็ตายเบิด ดกคักดกแน่จ้ะ พามาเบิ่งดอกกุหลาบอีกคือเก่า อันนี้ก็คือรถลูกสาวหล่าพ่อใหญ่ เฮ็ดยังบ่ทันแล้วเป็นจักเทื่อนี่ลูกสาวหล่าพ่อใหญ่ เฮ็ดยังบ่ทันแล้วเลย ก็ซื้อลูกชายหล่ามาอีก ซื้อลูกชายหล่ามาก็มานั่งเฮ็ดเบิ่งดอกกุหลาบจ้ะ งามอีหลีเนาะดอกกุหลาบ งามจ้ะดอกกุหลาบ แล้วเจ้าก็เอาหญ้าออกทุกอย่าง ย่างออกไปเบิ่ง พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดลูกชายหล่า <laughs> นี่ก็คือหลานสาวหล่า <laughs>
Nej. Jag hjälper honom att slå på avgasröret. Där borta.
ลูกชายหล่าพ่อใหญ่
Under.
มาแล้วพากันเฮ็ดเห็นบ่
Nu ska jag se om jag kan.
พากันนอนเฮ็ด
Ja. Men vad heter det?
สองคนเพิ่น
Vrid på. Se om det händer något. Ja.
มานอนเฮ็ด รถ
Och ta titåt då.
ได้มาแล้วก็พากันมานอนเฮ็ด
Ja.
มาซ่อมรถจ้ะซ่อมรถ
Kan jag stå och slå på?
พ่อใหญ่เป็นซ่อมรถเพิ่น
Ja.
รถคันนี้ตั้งแต่ยายแต๋วบ่ทันเกิดพุ่นพ่อใหญ่ว่า
Nej. Ja.
พากันนอนเฮ็ดอยู่ทางใต้รถ
Ja. Slå. Det studsar. Fan, vänta.
ขยันบ่จ้ะ
Det här är inte så farligt. Det ska kunna gå i.
ซ่อมรถ เอง
Ja, slå.
ซื้อมาแล้วก็มาซ่อม จ้ะจบคลิปซ่อมรถไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะ
Ja.
บายจ้า